สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง FC มาตามต่อแนวทางเลขของ พ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดเด้อครับผม ครับ เลขพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดงวดวังหันเพิ่นกะให้ เด่นบนล่าง1กับ5ครับพี่น้องเนาะครับ กลับไปเขาที่1ครับผม1นี่เป็น หลักหน่วยล่างครับพี่น้องเนาะครับ สำหรับเลข2ตัว บนล่างของพอครับงวดวังหันเพิ่นกะ จับคู่ให้ก็มี17ครับพี่น้องเนาะ1771นี่แหละครับผมครับ แล้วก็ในส่วนเลขหน่วยคู่คี่บนล่างของพอกดวังหันเพิ่นกะ เลขคี่กอดข้อกันมาได้ครับผมครับเพิ่นให้157ครับพี่น้องเนาะ ครับเขา7117เลข หน่วยคู่คี่บนล่างของพอนี่ชอบกอดข้อกันมาดีอยู่เด้อครับพี่น้องเนาะครับจังใดกับ บอกตามสถิติเด้อครับผมเลขหน่วยคู่คี่บนล่างของพอครับบางเทีก็กลายเป็นเลขจับคู่ ใน กันเองนะพี่น้องเนาะครับผมหรือว่าจับ ขามระหว่างคู่กับขี่ก็มีเด้อครับผม หรือว่าจับคู่คู่หรือว่าจับขี้ขี้ครับผม เอางวดวันที่2พฤษภาคมนะพี่น้องเนาะมาตามกันต่อครับผมครับแนวทางของพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดครับ ก่อนที่ไปรับชมรับฟังเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เช่นเคยครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำโชคอูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขของพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดกันเลยครับ พ่อครับ ครับ
ครับ
เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ โอ้อากาศเป็นยังไงเนาะพ่อทางร้อยเอ็ด
ทางนี้กับ ว่างฝนตกอยู่นี่แหละครับ
อ๋อฝนตก
พูดแม่อยู่
ครับผม โอ้ใครอยู่สนะพ่อ หลังจากที่ <laughs> ห่อนคักห่อนเนี่ย ครับ ครับแต่ว่าตกนี่ตกร่มหรือว่าตกปกติพอ
ก็บ่แห้งหรอกลมไม่แห้งอยู่ครับ
อืม ครับผม มึก
ไข่ก็ตกอยู่มัน
อยู่นี่ก็ตกมือก้อนนี่ครับ แต่ว่าลมแห้งไฟดับพร้อม ครับ มื้อนี้ก็มา ตามต่อครับพ่อเนาะ เลขก็ถือว่าเดินดีอยู่ครับพ่อครับ โดยเฉพาะเลข เทิงเด่นเทิงจับคู่ครับผม ครับ
ครับ
เลขพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้อง หน่วยคู่คี่บนล่างครับผมเมื่อหันก็กอดข้อกันมาพร้อมครับ
ครับ
ครับผม เอามาตามต่อเลยครับพ่อ
ครับเอาวันนี้ให้ไป3 กับ 7
เด่นบนล่าง3กับ7ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะ 3กับ7ครับผม
ครับ แล้วก็สิจับคู่ให้บัดนี้
ครับพ่อ
0เอา03
03ครับผม
แล้วก็37
37ครับ
8
38บ่พ่อ
ครับ
38
39
39
ครับเอา53
53
แถมด้วย77หานมาเรียกเป๋าที่บอก77พ่อ
ครับพ่อ77ครับผม
ครับมีหกครั้งนี่แหละ
ครับ โอ้30นี่มาแห้งครับน้องพ่อ ครับผม
ศูนย์นี่สิ
ตัวมักบ่พอครับผม
นะ
ตัวมักตัวเน้นบ่ มี
ตัวมักตัวเน้นก็คือ37กับ39
37กับ39ครับพี่น้องเนาะครับผมกลับด้วยเด้อครับผม
ครับ
กลับด้วยบนล่างครับพี่น้องเนาะ ครับ พอว่างเลขให้ส่วนมากก็พักหลังนี่เข่าดีเด้อครับพี่น้องแต่ว่าต้อง บนล่างนํครับ ก็มาที่เลข หน่วยคู่คี่ครับผม
ครับคู่คี่เนาะ
ครับ
เอา3 7
3
7 9ครับ379
379ครับผม
ครับ คู่248
248ครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับนี่เป็นเลขหลักหน่วยเด้อครับพี่น้องบางเทีเพิ่นก็ กอดข้อกันมาครับกลายเป็นเลขเด่นจับเกี่ยวกันครับพี่น้องเนาะ379 248ครับ แล้วก็ เลขฝันมีบ่พอครับผม
ฝันบ่ครับ
ฝันดีบ่ครับผม
มันฝันตะโดนตะหลายมือแล้วแต่มันฝันว่า78หรืออะไรเนี่ย
โอ้ในความฝันบ่ครับ
ครับ
78ก็มีอยู่เด้เลขพอ ที่ว่าเด่น7นี่กับคู่คี่นี่
ครับ
ฝันบ่ชัดเจนครับผม
บ่ชัดเจนเนาะ
78 <laughs> ครับ ฝันเห็นมีเลข8ที่พอ
ครับ
เลข8กับเลข7เอาครับพี่น้อง ก็เป็นแนวทางเลข พอคำนวณเนาะพี่น้องเนาะกับบ่ถือว่า บ่หลายหางเด้อครับพี่น้องครับพอกับจับเลขให้อยู่ หาหางกันหางหนึ่งกันเบิ่นครับผมกัน77ตัวเน้นกับ37 39ครับพี่น้องเนาะมัก สอบส่วนตัวครับ3กับ7นี่ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างบ่พอหรือว่า
ครับได้
คาดว่าครับผม
ข้างล่างเลย
ครับผม เอาครับพี่น้อง
ข้างล่าง
พิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ3กับ7ครับ
ส่วนมากเดี๋ยวนี้มันมาตารางหลายกว่าครับบ่ไปใครไป
แม่นอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
สิลงล่างหลายกว่าบนครับ เอา ลูกก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับผม
ครับ
ครับ ขอบพระคุณพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดครับผม ครับ ที่มีแนวทางดีๆ หน่วยคู่คี่หรือว่าเลขเด่นมาสู่พี่น้อง FC ครับผม ครับ ขอบพระคุณพ่อศักดิ์ครับผม สวัสดีครับ
ครับ ครับ
เอาครับพี่น้องครับผม แนวทางเลขพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดครับพี่น้องเนาะ ที่พี่น้อง FC หลายท่านก็รอคอยอยู่ครับผมครับ โดยเฉพาะเลขหน่วยคู่คี่บนล่างครับผม งวดนี้พ่อเด่นบนล่างก็คือ 3 กับ 7เด้อครับพี่น้อง 3 กับ 7นะพี่น้องเนาะครับ 3 กับ 7 ส่วนมากเลขพ่อตามสถิติที่ ตามมา จะลงล่างหลายก็ขึ้นบนเด้อครับผมครับ สองตัวบนล่างกับกลับด้วยก็จะมี 03 37 38 39 53ครับพี่น้องเนาะพอจะเน้นไปทางหลัก 3เด้อครับผม แล้วก็กัน 77 ตัวหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับ มาที่เลขหน่วยคู่คี่ครับหน่วยคู่คี่บนล่างครับ หน่วยคู่คี่บนล่างของพอกับมี เลขลักคี่ก็คือ 379 ครับผมครับ ส่วนเลขคู่ก็จะเป็น 248 ครับ เลขชุดนี้ตั้งเทียกะ กอดข้อกันมาเป็นเลข 10 หน่วยเด้อครับผมครับ เคยมาเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องเนาะครับพิจารณาเบิ่งเอา บ่ว่า 37 หรือว่า 39 ก็ถือว่าเป็นคี่ๆเนาะพี่น้องเนาะอยู่ใน เลข หน่วยคู่คี่ของพอครับผมครับ นี่ก็เป็น แนวทางของพ่อศักดิ์เด้อครับผมครับแต่ว่าเลขฝันพ่อก็ ยังบ่ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นฝันได้78ครับผมครับ นี่แหละครับผมพิจารณาเบิ่งเอาท้ายคลิปนี้ เก่ามาแชร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ครับที่เขามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาแชร์น้ำเชียร์ โชคดีเด้อครับผม 2 พฤษภาคม 66 ครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ